นุ่นสุทธิภาย้อนแจงประเด็นดราม่าขอใส่เสื้อก้อยจากนิกกี้กลางรายการพร้อมเผยความรู้สึก หวนร่วมงานนิกกี้อีกครั้งได้หรือไม่ เรียกว่าเป็นที่รู้จักชั่วข้ามคืน หลังถูกโยงประเด็นร้อนในโซเชียลสำหรับนุ่นสุทธิภาที่ถูกโยงเป็นมือที่สามทำความสัมพันธ์ของอดีตคู่รักนิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพรต้องเลิกรากัน ทำให้สาวนุ่นถูกจับตามองและโดนทัวร์ลงอย่างหนักภายหลังเจ้าตัวได้ออกมาเคลียร์ประเด็นดังกล่าว พร้อมกับย้ำว่าตนไม่ใช่มือที่สามทำความรักของใครพังอย่างแน่นอน นุ่นไม่มีปัญหา หวนร่วมงานนิกกี้ได้เสมอ ล่าสุดสาวนุ่นสุทธิภาได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการซานิบ้าได้เบา ซึ่งมีการพูดคุยถึงประเด็นร้อนที่เกิดขึ้น พร้อมยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างตนกับหนุ่ม นิกกี้ ว่าไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน เมื่อถามถึงคอมเมนต์ที่แรงที่สุดจากชาวเน็ต ที่ทำให้คิดถึงขั้นฟ้องร้องรวมถึงโอกาสกลับไปร่วมงานกับนิกกี้อีกครั้งเธอเผยว่า คอมเมนต์แรงประมาณไปเอากันมาแล้วเคยคิดจะฟ้อง แต่สุดท้ายคิดว่าคงเป็นเวรเป็นกรรม เราก็เคลียร์กันนิกกี้โทรมาตลอดขอโทษขอโพยกันสุดฤทธิ์เราก็เข้าใจเราทำคลิปเพื่ออยากให้คนดูตลก ไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรสำหรับความสัมพันธ์นิกกี้คือเป็นไปไม่ได้มาก แต่ทุกวันนี้ยังสามารถกลับไปถ่ายงานด้วยกันได้ ไม่โกรธเพราะหลังบ้านเราคุยกันหมดถ้าเขาชวน ก็ไม่ติดหนูไม่ได้มีปัญหา ประเด็นขอใส่เสื้อของก้อยกลางรายการ ส่วนประเด็นดราม่าที่หลายคนขุดคลิปตอนที่เธอขอใส่เสื้อของก้อยกลางรายการ ทำให้หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ด่านุ่นเป็นจำนวนมากนั้น เจ้าตัวได้อธิบายว่า บางอันคือไม่รู้จริงๆ แต่ว่าเราแสดงออกไปอย่างนั้นแล้ว ยกตัวอย่างเรื่องเสื้อมีแต่คนบอกว่าทำไมต้องอยากไปได้เสื้อเขา ก็หน้างานอะเราไม่รู้ว่าเป็นเสื้อเขาพอรู้ก็อ้าวจะปล่อย dead air ก็ไม่ได้ทำงานอยู่ หลังกล้องก็ไม่ได้ไปฉุดกระชากเอาของเขา ทุกอย่างคือการแสดงเราก็คือแกล้งซึ่งคนก็คิดกันไปแล้ว เราเองก็ห้ามความคิดใครไม่ได้แล้วก็ไม่ตอบคนที่เข้ามาด่าเพราะรู้สึกว่าต่อไปก็ไม่ได้อะไร เหมือนเขายื่นขี้มาให้ก็ขี้เกียจไปละเลงขี้กับเขา